ค่ะ
สวัสดีค่ะ ทุกคนมาเจอกับแม่อีกแล้วนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะพี่ยู
ครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามากินอะไรคะ
มา
กินมาม่าใช่ไหม เดี๋ยว ขยับเข้ามา ขยับเข้ามา โอเค เดี๋ยวชิมก่อน ชิมน้ำ เอาดา โอเคไหม
โอเค
สำลัก เผ็ด
ไม่เห็นพี่จ๋าจ้ะ คิดจัก
แซ่บมาก ต้มจะร้อน เอ้า ร้อนไหม ต้มมาม่า เป็นเนี่ย ต้มโค้งอ่ะ ห่อสีน้ำเงินอ่ะ
ไม่เคยกินหมาแบบเนี้ย มันเป็น
อร่อยเนาะ
แต่กินลูกชิ้นไหม กินลูกชิ้นไหม กินลูกชิ้นอ่ะ นี่ไง
เอา อ้าวกว่างอะไรไป เออ แซ่บมาก แซ่บไหมยู
แซ่บ แค่แม่แม่แซ่บ
แซ่บมากๆเหรอ กินผักไหม ไม่เหรอ
แม่ย่าง
พูดดีๆ ทำไมไม่กินผัก
ไม่กิน
ไม่ชอบเหรอ
ไม่ชอบ
ขยับมาทางนี้ เออนะ อู้แซ่บมาก
แต่ตัวมา
ร้อนนะเด้ ฮะ ร้อนเหรอ
กินดอก
แซ่บมากมาย คลิปนี้มีลูกน้องมาล่ะ อร่อยมากทุกคน ต้มมาม่า ใส่พริกเผ็ดๆอ่ะ ใส่ลูกชิ้น
ต้อยเกือบหมดอ่ะ
เผ็ดเหือแตกละ
ต้องต้อยไป ต้อยอ้วนเลย แล้วอ้วนก็ท้องใหญ่ แบบที่มา ทั้งสองคน
เผ็ดดารอนนะ โอ้ย
แล้วดูสิ
อิ่มยัง
กินแล้ว
อิ่มแล้วเออเอาอีกไหม อ้าว ทำไมเมื่อกี้บอกอิ่ม ฮะ กินผักไหม อยู่เฉยๆว่าเถอะ กล้องมันยุกยิก เผ็ด เผ็ดน้ำตาแตก อ่ะ อ่ะร้องไห้แล้ว เผ็ด ร้อนด้า ทั้งเผ็ดทั้งร้อนทั้งแซ่บคลิปเนี่ย
ก็มือเลย
สดน้ำไหม เออ
ต้อยวันนี้
โอเค คลิปนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ